วันนี้คุยเรื่องโดนทำร้ายร่างกายในเรือนจำแบบนี้จะเอาผิดใครดีล่ะเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
อยู่กับผู้ช่วยธนพลครับผม
วันนี้นะครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจออกอากาศทางช่องทีวีดาวเทียม Six Sense ช่องที่หนึ่งศูนย์สองและทางช่องมิติสี่ช่องที่หนึ่งศูนย์หกครับ
ครับผมแล้วชมรายการทนายคู่ใจย้อนหลังได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกประเทศทั่วโลกนะครับผมที่ ยูทูบ ดอท คอม พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะครับผมหรือว่านะครับติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้ เฟซบุ๊ก ดอท คอม พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจเช่นเดียวกันนะฮะโหลดแอปพลิเคชันทนายคู่ใจได้ฟรีนะฮะทาง iOS แล้วก็ Android นะครับ iPhone iPad Samsung Galaxy แท็บเล็ตต่างๆสามารถเล่นได้นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะครับผมหรือเข้าไปเล่นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัดดี้ ขีด ลอเยอร์ ดอท คอม นะฮะโทรปรึกษาคดีได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สาม นะฮะติดต่อโฆษณาหรือสนับสนุนรายการได้นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า ครับผม
ก็ช่องทางการติดต่อที่ทันสมัยตอนนี้ก็ทาง Facebook นะสามารถพิมพ์แชทกับทนายคู่ใจได้
อืมบางท่านอายก็แชทมาได้นะ
แชทมาได้นะ
หรือบางทีแบบพูดบางพูดไม่เป็นประโยคหรือเรียบเรียงไม่ถูกบางทีตกใจไงก็พิมพ์ได้นะหรือว่าเข้าไปที่แอปทนายคู่ใจได้นะผมโทรมาปรึกษากันได้นะครับผมเราก็ปรึกษาคดีได้ในนั้นด้วยนะครับผม อือฮึ
เอาละวันนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการฆาตกรรมในคุกเหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่ฆาตกรรมอันนี้เป็นข่าวเมื่อหลายวันก่อนนะบางทีเทปนี้อาจจะรีรันมันนานนะอันนี้ตามข่าวนี้ลงไว้เลยนะครับผมข่าวก็คือเนี่ยคือมีคนคนหนึ่งเขาเรียกว่าเออ เมาแล้วขับอ่ะไปทำคดีเมาแล้วขับแล้วก็ถูกขังคุกไงโดยไม่มีเงินจ่ายค่าปรับก็ถูกขังคุกไปไปมาเนี่ยตามเนื้อข่าวนะครับ บอกว่าถูกซ้อมนะ ถูกซ้อมจนหน้าเละโหตามรูปเลยนะครับก็คือเป็นหน้าบวมปูดทั้งสองข้างนะแล้วก็สมองก็ช้ำนะแล้วสุดท้ายแล้วออกจากคุกมานี่ติดคงไม่กี่วันนะครับผมออกมาจากคุกมาแล้วก็เสียชีวิตนะครับผมซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเรื่องถือว่าเศร้านะ แค่ไปเมาแล้วขับแล้วไปถูกกระทืบอยู่ในคุกแล้วเสียชีวิตเนี่ยอือฮึเหตุการณ์อย่างเงี้ยจะทำยังไงถ้าเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมนะฮะติดตามได้ช่วงหน้านะครับผมพักชมสีหน้าใจก่อนสักครู่หนึ่งครับ
อืม
ครับวันนี้รายการทนายคู่ใจนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมาเสนอให้ท่านผู้ชมครับเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันตับปลาผสมวิตามินดีนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยน้ำมันตับปลานั้นมีสาร ดี เอช เอ เป็นกรดไขมันที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสมองและดวงตาที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ครับต้องบริโภคเพิ่มเข้าไปนะฮะโดย ดี เอช เอ นี้นะครับช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองทำให้เซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับความจำมีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มการเรียนรู้และการจดจำได้ดีขึ้นและยังป้องกันและรักษาอาการปวดศีรษะของโรคไมเกรนได้ ช่วยประสาทตาแข็งแรงขึ้นอีกด้วยทำให้โอกาสเป็นโรคตาต้อกระจกน้อยลงโดยการผสมวิตามินดีนั้นนะครับทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันและมีส่วนช่วยให้กระดูกแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม นะโดยราคานะครับน่าสนใจมากเลยนะฮะอยู่ที่ หนึ่ง ขวดแถม หนึ่ง ขวดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสองขวดแถม สอง ขวด ราคา สามพัน บาทนะครับผมตลอดจน ห้า ขวดแถม ห้า ขวดฟรีนะครับผมราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฟรีโปสเตอร์รายการทนายคู่ใจนะครับและทุกท่านที่สนับสนุนรายการทนายคู่ใจนะครับลุ้นรับบัตรรับประทานอาหารและปรึกษาคดีฟรีกับทนายคู่ใจนะติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า ครับผม กลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจนะวันนี้เราจะคุยถึงเรื่อง ของเนี่ยมีชายคนหนึ่งที่เล่าไปว่าสักครู่หนึ่งนะฮะ เมาแล้วขับเข้าคุกพอเข้าคุกแล้วไปถูกซ้อมในคุกถูกซ้อมในคุกแล้วออกมาจากคุกก็คือเสียชีวิต ฮะโดยสมองเนี่ยคือไปหมดเลยนะ โดนแบบเชื่อเลยว่าช้ำในตายว่าง่ายภาษาชาวบ้านนะ
จริงๆข้อหาเมาแล้วขับเนี่ยมันโทษปรับไม่เกิน
อืม
สองหมื่น บาทเองนะ
อืมก็สองหมื่นเขาไม่มีอาจจะไม่มีเงินไป
แล้ว
เสียค่าปรับนะ
ปกติปกติเขาจะให้ประกันตัวกันประมาณ หกพัน บาทอะ
ประกันตัว
ประกันตัวคือโดนเป่าปุ๊บ
ขึ้นปั๊บ
ขึ้นปั๊บ
หกพันปุ๊บ
จะได้ออกจากคุกไม่ต้องนอนไง
อ๋อ
ไม่ไม่ต้องนอนที่สอนอก็ออกมา
หรือบางท่านประชาชนทั่วไปนะหกพันบาทถือว่าเยอะนะสำหรับคนทำมาค้าขายอะไรเงี้ยนะคุณ ก็คือไม่มีเงินไปประกันตัวแหละ
ค่าข้าวผมตั้งหลายวันนะนั่นน่ะ
แหม ของคุณวันเดียวหกพันก็หมดแล้วคุณน่ะกินอะไรก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องเศร้าคุณอยากขำสิอยากขำไม่ได้ไม่ได้เรื่องเศร้านะก็คือเสียชีวิตในเวลาต่อมานะหลังจากเกิดแบบมีการซ้อมกันนะอันนี้ถ้าผู้ชมเห็นก็จะเป็นรูป ค่อนข้างน่ากลัวนะถูกซ้อมจนหน้าเปิดนะแบบตาบวมเลย
จริงๆมัน อันนี้เป็นเคสที่สองที่ผมเห็นละ
อืม
ที่มาจากเมาแล้วขับแล้วก็ไปโดนทำร้ายร่างกายในในคุกคุณจะเรียกว่าคุกมันก็ไม่เชิงนะ
อืม ในอะไรคุณ
คือมันเป็น ที่คุมขังที่คุมขังในโรงพักหรือเปล่าหรือว่าในเรือนจำคุณต้องแยกให้ชัดนะ
ทัณฑสถานอุ้ย อ๋อ แล้วส่วนใหญ่เขาจะไปเรือนจำเลยเหรอคุณเมาแล้วขับเนี่ย
คือ อย่างนี้ถ้าไม่มีเงินประกันตัวมันก็นอนนอนในคุกในเรือนจำในสอนอ
อื
ห้องขังในสอนอใช้คำว่าห้องขังดีกว่า
มใช่ใช่ อ่าครับ
แล้วถ้าเกิดตรงนี้ปุ๊บ ไม่มีเงินจ่ายค่าปรับที่ศาล หกพัน บาทเนี่ย
อืม
ศาลก็จะคิดเรท สองพัน บาทต่อหนึ่งวันในการกักขังแทนค่าปรับ
อ๋อคือนอน
ไอ้สอง สองร้อย สองร้อยบาท
สองร้อย นอนทีกี่วันนะสามสิบวัน
เอ่อกี่วัน สองร้อยสามสิบวัน
สามสิบวัน เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งไม่มีตังค์
อืมโอ้โห
อันนี้เป็นเคสไหน
ฮะ ในเคสนี้นะครับเขานอนในจำคุกครับ
แสดงว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับ
ไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับครับ
แล้วนี่ใครพามาร้องสื่อ
ใครพามาร้องสื่อก็คือเป็นญาติของผู้เสียหาย ญาติของผู้เสียชีวิต อืมก็คืออยากให้เป็นข่าวนะถ้าคุณดูนั่นก็มีทั้งในพันทิปทั้งใน Facebook นะครับผมแล้วก็อันนี้มีคนเข้ามาบอกกับทนายคู่ใจนะอยากให้ทำลงเรื่องนี้หน่อยนะว่าเป็นยังไงนะ อืม
ก็น่าสนใจนะเพราะว่า เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องมาตรฐานในการ คุมขังนักโทษอยู่แล้วมันแออัดงบประมาณก็ไม่ค่อยมีถึงมีมาก็ไม่เคยพอ
อืม อืม อืมใช่
ถึงถึงมีมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ
อืมอ๋อ
เรือนจำก็สกปรกสกปรกเข้าไปพบทีไรก็
ครับ อืม อืม
เน่าตลอด
ปกตินะ เราพูดถึงเคสนี้ดีกว่าคุณ ยังไง
ส่วนเคสเนี่ยถ้าถามว่าใครเอาผิดได้ไหมเนี่ยผมตอบเลยว่ายาก
อืม ยากเลย
ใครอ่ะพยานอยู่ไหนอ่ะ
เออ พยาน ใครจะเป็นพยานให้
แต่นะ
อ้าว มีแต่อีก
ผมอ่ะ ฟ้องทางเรือนจำได้ ในคดีทางปกครอง
อื
เรียกค่าเสียหายทางละเมิด
ม ก็คือไม่เข้าคดีอาญา
ผม คดีอาญาคดีอาญาอยากให้เข้าแต่ว่าเงื่อนไขในการที่จะไปเข้าคดีอาญามันมันยากไง
อื
คุณธนพลลองคิดดูว่า
ม
คดีอาญามันจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคนนี้เป็นเป็นคนทำ
ใคร ใครเนาะ
ใครทำอะไร
เมื่อไหร่ กี่คน อะไรยังไง
ยังไง
อื
และเนี่ยมันอยู่ในเรือนจำแล้วมันก็
ม มีกล้องไหม
เรือนจำไม่ติดกล้องถ้าติดกล้องเดี๋ยวผู้คุมซวยเวลาไปค้าอะไรพวกนี้
อ๋อ โธ่ ฮะค้าโอ้โหแหมอืมอืมแล้วไงต่อคุณ
แน่จริงติดกล้องเดี๋ยวในเรือนจำ
อือฮะเออ
จะได้แฟร์ๆไปเลย
ไอ้ก็กล้องไม่มีเสียงไง ไม่ <laughs> ไม่รู้อะไรหรอก
แหมโทรศัพท์เครื่องละสอง
แหมกะเพราตาสองร้อย
โทรศัพท์เครื่องละสองแสน
ฮะ
ไอโฟน
อื
ราคาขึ้นเนาะ
ม ไม่เอาเราไม่เข้าเรื่องนั้น
เขาเล่า
ไม่เอาไม่เอา เราเอาเข้าเรื่องนี้คุณ
ประเด็นนี้น่าสนใจถ้าเป็นผมนะผมจะพาลูกความคนนี้หรือญาติผู้เสียหายเนี่ยไปร้องศาลปกครอง
ครับ ฮะ อืม อ่า
เพราะว่ามันเป็นช่องทางเดียวที่ผมน่าจะฟ้องและชนะ
อืม
ถ้าไปช่องอื่นผม
ยาก
ยาก
ยากนะ
ผมฟ้องเอากับทางเรือนจำอะว่าดูแลความปลอดภัยผมไม่ได้ผมฟ้องกระทรวงยุติธรรมอะออกมาตรการดูแลความปลอดภัยผมไม่ได้
อืม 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 ใช่
ขอค่าเสียหาย
แล้วลูกหลานที่ไปอยู่อย่างนั้นทำยังไงอ่ะเออสมมติติดอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วไปอยู่อย่างนั้น แล้วคุณจะสร้างความปลอดภัยหรือสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านเขายังไงเนาะ
ก็ต้องฟ้องไง
อืม
ที่ผมบอกเนี่ยผมว่าเคสเนี้ยยังไม่เคยมีใครฟ้องเรือนจำนะเพราะว่า
อืม
มันไม่ได้มันตายบ่อยแต่มันไม่ได้เป็นข่าวบ่อย
อื
เท่านั้นเองและส่วนใหญ่คนที่ตายในเรือนจำมันก็ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ
ม อืม
คนมีตังค์มักจะชนรถตู้เก้าศพแล้วไม่ไม่ติดคุก
เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว รอ
หรือว่าชนตำรวจแล้วก็หนีเข้าบ้าน
ลากลากไป
ลากตำรวจหนีเข้าบ้าน
เอาโหเอาแล้วดูดกลืนไปเลย
ดูดเกลืนไปเลย
อันนั้นเขามีการจ่ายเงินให้ทางนั้นเขาเรียกว่าตั้งใจชำระเขาเรียกว่าดูแลบรรเทาความเสียหายให้เนาะ
บรรเทาความเสียหาย เนี่ยแหละบ้านเมืองเรามีปัญหาประเด็นเนี้ย
อืมเออนั่นน่ะสิ
เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมนะเจอเคสอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้เรื่องป้องกันเนี่ยมัน ป้องกันไม่ไม่ได้หรอกแต่ว่าไอ้อาจจะได้ก็ได้
อะ
หมั่นไปเยี่ยมบ่อยๆไง
เออ
หมั่นไปเยี่ยมบ่อยๆว่าพ่อเป็นไงสบายดีไหมพี่เป็นไงสบายดีไหม
อืม
อาจป้องกันได้ระดับหนึ่ง
อืม
แต่ก็แค่ระดับเดียวแต่เมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งนี้ที่ผมคิดออกในเคสนี้ก็คือ
อืม
ไปฟ้องศาลปกครอง
อืม
ร้องศาลปกครองฟ้องต่อผู้บัญชาการเรือนจำฟ้องต่อทางเรือนจำ
ครับ อืม
ฟ้องต่อกระทรวงยุติธรรม
อืม
ฟ้องต่อกรมราชทัณฑ์
ครับ โอ้เอาให้หนัก
เรียก เรียกค่าเสียหาย
อ๋อ
ให้จ่ายมาเพราะว่าผมตายใน
อืม คุณตาย
ด้วยด้วยความ
อ๋อครับครับ ต่อต่อครับ
ตายในการดูแลของท่าน
อืมใช่
ท่านจะปฏิเสธความรับผิดชอบได้ไง
ไม่ได้
แม้ทางอาญาผมหาตัวคนกระทืบไม่เจอ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่รับผิดชอบแบบเนี้ย
อืม
แล้วต่อไปใครจะกล้า ลูกกับหลานมา ขังในเรือนจำอ่ะ
ใช่ อืม
เอาไปประหารให้หมดเลยไม่ดีกว่าเหรอ
อืมสามวันเหมือนต่างประเทศนะนะฮะก็ติดตามทนายคู่ใจได้ใหม่เลยมีข้อสงสัย
อืม
ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สาม นะครับผมโทรปรึกษาคดีกันได้นะฮะแล้วก็ช่องนี้ช่องเดิมเวลานี้เวลาเดิมกับรายการทนายคู่ใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ